안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับ ช่องที่จะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกัน เริ่มกันที่เรื่องนี้เลยดีกว่านะครับ ที่จะมาพูดถึงเป็นเรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องของลิซ่านั่นเองนะครับ หลังจากที่มีการปรากฏตัวที่ไมอามี่อีกครั้งพร้อมกับลุค ซี อี โอ สาวสุดเท่ไป งานนี้เนี่ยลิซ่าก็เดินข้างกันเลยนะครับกับภรรยาของพี่ชายคุณเฟเดริกนั่นเอง และก็มีคุณเฟเดริกกับพี่ชายเนี่ยเดินตามข้างหลังมาด้วยไปออกงานพร้อมๆกันเลยนะครับลิซ่าเนี่ยได้รับการพูดถึงเป็นอย่างมาก ทั้งความสวยความเท่ความลุคแบบเป็น boss girl แต่ว่าอีกหนึ่งอย่างเนี่ยที่มีการพูดถึงกันนั่นก็คือหน้าสดของลิซ่านั่นเองนะครับแต่จะบอกว่าเป็นหน้าสดเนี่ยก็ไม่เชิง เพราะว่าจากที่ดูเนี่ยลิซ่าแต่งหน้าแบบน้อยๆเบาๆนะครับเผยผิวสวยฉ่ำไม่ได้เน้นฟาดแบบหนักๆไปเลย ถึงแม้ว่าจะอยู่ต่างประเทศก็ตามงานนี้นะครับมีคนออกมาพูดถึงว่าลิซ่าเนี่ยดูเหนื่อยไปหรือเปล่าดูแบบว่าดูโทรมๆดูไม่ค่อยมีชีวิตชีวานะครับอาจจะเป็นเพราะว่าทำงานหนักไหมเดินทางบ่อยเกินไปหรือเปล่าเล่นคอนเสิร์ตเสร็จก็บินมาที่ไมอามี่นะครับแล้วก็ยังออกงานอยู่เลยดูแบบล้าๆตาไม่ค่อยจะสดใสเป็นประกายอันนี้แฟนคลับเนี่ยก็ส่งกำลังใจให้นะครับด้วยความเป็นห่วงนั่นแหละ แต่ว่าก็มีบางคนเหมือนกันที่บอกว่าลิซ่าเนี่ยไม่ค่อยแต่งหน้าเลย ไม่ว่าจะไปที่ไหนชอบทำแบบหน้าสดไม่มีเมคอัพดูแบบมีชีวิตชีวาดูไม่สดใส ดูแล้วเนี่ยจืดไปหมดเลยนะครับทำให้ดูเหนื่อยดูโทรมเรื่องหน้าสดของลิซ่ากลับมาเป็นประเด็นถูกพูดถึงกันอีกครั้ง แต่ว่าในลุคนี้เนี่ยเราจะว่าลิซ่าหน้าสดก็ไม่ได้นะครับทุกคน เพราะว่าเป็นการแต่งหน้าแบบเบาๆ เข้ากับลุคนะครับเราคิดว่าการแต่งหน้าลิซ่าในครั้งนี้ก็ดูเข้ากับการแต่งตัวดี งานนี้เนี่ยมีแต่ระดับผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับไม่ได้เป็นงานแบบอีเวนท์ที่ลิซ่าจะต้องฟาดหน้าหนักๆ ดูจากการแต่งตัวแล้วเนี่ยลิซ่าก็คือให้เกียรติงานด้วยให้เกียรติคนที่จะไปเจอนะครับถ้าหากไปเจอผู้ใหญ่ในวงการ ซึ่งเป็นแบบว่าวงการ ซี อี โอ นะครับคนที่แบบจะมาลงทุนเนี่ยจะให้ฟาดหน้าแบบฉ่ำๆทาลิปกลอสแบบโอ้โห แวววับ wing eyeliner หางตาเฉี่ยวขึ้นอย่างเงี้ยมันก็แบบโอ้โหดูไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับน่าจะไม่เหมาะแฟนคลับลิซ่าก็เลยบอกว่าลิซ่าน่าจะแต่งตัวให้เข้ากับลุคแล้วก็รู้จักกาลเทศะดีมากไปเจอผู้ใหญ่จะฟาดหน้าไปแบบแรงๆเลยมันก็จะดูไม่ดีแบบนี้แหละน่ารัก ทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างก็เม้นต์มาคุยกันได้นะครับคลิปนี้เราแวะมาแชร์เพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ